มา
TikTok หยุด
ไม่ติดหยุดไปช่องหนึ่งช่องนี้หยุด
โอ้จะเป็นสูงค้างเขาลงอีก
ไปอย่าไปฉีดเยอะขนาดนั้น
อ้าว ฉีดใส่ ผมฉีดใส่หน้าพ่อสมจิตกับแม่ต้นไปหมดแล้วครับ
โอเค โอเคครับ
โอเคแล้วครับ ทางนี้ครับตรงนี้ครับ
สวัสดี10,000 คน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ
เดี๋ยวขอ้อ่านคอมเมนต์ก่อนนะครับ
ย โอ้ยโอ้ย
10,000 คนเข้ามาแล้วรบกวน
อย่า
add ด้วย
เพิ่งเปิดครับอย่าเพิ่งเปิด
โอเคครับทำไมผมช่วงผมมันปิดนานจังเลยครับ
แอบถามหน่อยทำไมคนพิมพ์เขียวเหลืองกันมาเยอะมาก
เขียวเหลือง
เขียวเหลืองก็คือ
สีที่ชอบหรือเปล่า
สีที่ชอบครับผม
อ๋อ
ลุงเทยโรนี่เขาจะชอบสีเหลือง
อ๋อ
ครับ ปลายชอบสีเขียว
ใช่ครับ
อ๋อ
ผมเดาได้ยังครับ ปิดนานแล้วนะครับ
10,000 ท่าน add ฟินก่อนค่อยๆทายค่อยๆทาย
เอาเนาะต้อง add ก่อนใช่ครับเดี๋ยว
ใช่ต้อง add ก่อนจะมาทายเลยได้ยังไงเนี่ยมัน
เขาช่วย
โอเค
ไม่ใช่นะ
สำหรับทุกท่านที่กำลังเข้ามาใหม่นะครับ 10,000 ท่าน
เดี๋ยวเอาเลยเดี๋ยวบอกเขา add ใช่ไหมเดี๋ยวนอนรอนะ
ครับผม เดี๋ยวต้องช่วยกันครับ
โอเค
สามารถ add เข้ามาได้นะครับ
ครับผม
add ที่ @fin44 FIN44 ครับ
ครับต้องบอกก่อนว่านะครับหลายๆท่านอาจ จะสงสัยว่าเอ้ยทำไมไม่มีตะกร้าไม่มีอะไรที่นุกพูดไปเมื่อกี้นะครับอันดับแรกคือต้อง
ใช่ครับ
add ไว้ก่อนนะครับกดไลค์กดแชร์จากนั้นก็มา
ใช่
add ฟิน CC ก่อนนะครับผม
44ครับผม
พี่ปายคะพี่ปายแต่พี่นุ๊กอยู่ในท่านี้ก็เท่เหมือนกันนะคะ
โอ้
เท่
ย
มันดูดีมากเลยนะคะเหมือนใส่แว่นตาตลอดเวลา
มากครับ แต่ ตามจริงต้องใส่หมวกอีโม่งลงไปด้วย
อย่าทำอย่างนั้น
เอาเหรอ
อุ้ยหมวกอีโม่งแล้วเป็นนอกมาก
เอางี้แล้วกันนะฮะทางฟินฮะ
ครับ
ผมเปิดตาได้ผมถ่ายได้ยังฮะ
ได้แล้วครับ
ลองทายดูสิ
มาค่ะ
ผมถ่ายได้เลยใช่ไหม
ครับผมเอาดมอีก
ได้เลย
ผม
สักที
ไหน
ดมเค้มเนี่ย
ผมมองว่า
ครับ
กลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่ตีคู่มากับกลิ่นที่ผมชอบ
ตีคู่เลย
ใช่ครับแล้วก็
ครับผม
คุณไปเขาเป็นสายชอบปาร์ตี้
เอาเดี๋ยวกลิ่นที่คุณชอบกลิ่นอะไรนะครับกลิ่น
กลิ่นผมชอบฟิน in Love แต่ที่ไปชอบจะเป็นอีกกลิ่นหนึ่งที่มาคู่กันเพราะว่าไปเป็นสายปาร์ตี้สายกินสายดื่มเหล้าไห
เราเอา
เหล้าไห
วายครับกินวาย
ผมว่าคุณไปเลือกฟิน in Black
ไม่ต้องเปิดตาก็ทายถูกอะดูดิ
เอ้า
ผิดครับ
คือฮะ เอาจริง
เอาลองเปิดตาก่อนเปิด
ถูกไหมคะถูกไหมคะถูก
อ่ะเปิดตา
ตา
ไหมคะ
เลยครับ
ถูกไหมคะ
เปิดตาก่อนนะครับ
พี่ปายจะ
เปิดตาก่อนนะ
ไหนไหน
เอา
ไหน เอ๊ะนี่ฟิน in Black ถูกไหม
ลองดมดูมันเป็นกลิ่นเดียวกันหรือเปล่าครับ
กลิ่นเดียวกันครับ กลิ่นนี้ผมก็เคยใช้ไม่ใช่ว่าไม่เคยใช้แต่ที่ผมชอบสุด
อ้าว
คือฟิน in Love
ใช่
มีทางบ้านขอโปรมาใหญ่เลยครับว่าตอนนี้
ครับ
โปรอยากซื้อเต็มที่แล้วมีโปรอะไรให้ไหม
แต่เอาจริง ได้เลยค่ะแต่ตอนนี้ตบมือให้พี่นุ๊กหน่อย
ครับ
ต้องเงิน
ก็ได้ค่ะเพราะพี่นุ๊กตอบถูกเหมือนกันค่ะ ขอบคุณนะคะ
โอ้ย
ยังไม่ได้บอกโปรก็คือสั่งแล้วหนึ่งเซตหนึ่งเซต
ตอบถูกแบบฟุก
อ้าว
มาค่ะ
เขาแอดเข้ามาแล้วใช่ไหมฮะ
ได้แล้วค่ะ
โอ้ยตอนนี้ถล่มทลายครับ
ครับผม
ลายแตกที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนครับ
เสียงชัดยังเสียงชัดยังคะสอบถามทางบ้านหน่อยค่ะเสียงชัดยังคะ
เสียงชัดหรือยังครับ
ถ้าชัดแล้วรบกวนพิมพ์ชัดให้หน่อยนะคะกราบขอบพระคุณนะคะแม่ๆทั้งหลาย
เปิดดูก็ได้นะ
ตอนนี้เรายังมีของพิเศษจะให้ทางบ้านอีกแต่ว่าก่อนอื่นเลย add ไลน์แล้วก็เตรียมกดซื้อโปรเราก่อนเลย
เหมือนกับที่เราแจ้งตั้งแต่เข้ารายการแล้วค่ะว่าถ้าวันนี้ คุณนุ๊กไปมาแอดฟิน44เราจะมีรางวัลพิเศษแจกให้เย้
โอ้
น้องฮ่องเต้ตัวน้อยซื้อ10 เซตค่ะ
ว้า
อะไรนะ
วคุณฮ่องเต
น้องฮ่องเต้ตัวน้อยซื้อ10
้
เซต
น้องน้
น้องน้อยน้องน้อยน้องน้อย
คุณฮ่องเต้ตัวน้อย
น้องน้อยซื้อ10 เซตเลยเหรอครับ
น้อยมาแล้วครับน้องน้อย
มันเขียวมันจักกันอยู่แล้วใช่ไหมคะ
รู้จักครับรู้จักครับเป็นน้องเล็กขอเป็น FC น้องเล็กที่สุดอายุ
น้องเล็ก
เล็กที่สุด
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณขอบคุณแบบใหม่พัชรี
โอ้ยอย่าเลย
มีลายเซ็นนุกปายไหมคะมียิ่งกว่าลายเซ็นนี่ค่ะ
โอ้ไม่ได้ค่อยได้ยินเสียงพี่เขาพูดเลย ลองให้พี่เขาพูดใหม่
พูดใหม่สิพี่มีอะไรนะเขา
บอกว่าเขาถามว่ามีลายเซ็นนุกปายไหมคะบอกว่ามียิ่งกว่าลายเซ็นนี่ค่ะตอนนี้
เออ
ที่ได้
เป็นยังบอกคือเนาะ อ้าว
มาค่ะ
มี FC เขาถามมาว่ามีโปรไหมใช่ไหม
ค่ะ
คุณไปคุณเสนอโปรเลยฮะ
แต่พี่ยังไม่ได้บอกโปรหรอ ยังไม่ได้บอกว่าแล้วเขาเอาจากไหนมาซื้อเขาพิมพ์รหัสกันมาแล้วตอนเนี้ย
ยังไม่ได้บอกโปรก็สั่งแล้วอะค่ะ
อ๋อ
บางคนแบบหนึ่งเซตค่ะหนึ่งเซตไม่รู้อะไรหนึ่งเซตไปก่อนแล้ว
นี่คุณไม่
รหัส
เอาเลยค่ะ
ต้องการโปรหรือไม่ต้องการอะไรเลยนะฮะคุณพิมพ์มาแล้ว
งั้นเรารีบบอกโปรเขาเลยดี
เอาเลยค่ะ
รีบบอกโปรไปก่อน
กว่า
ไม่ยุ่งอะ
ค่ะ
อยากจ่ายเต็มไหมเนี่ย
มึง
ไอพี
ตอนเนี้ย
อยากจ่ายเต็ม
บอกว่าต้อง
อ้าวนะครับคุณไปมีโปรอะไรบ้างครับผมมีอะไรบ้างโปรราคาเท่าไหร่
ครับผม เดี๋ยวผมขึ้น
รวมตัว
เดี๋ยวผมขึ้นรหัสตัวนี้ให้ดีกว่า
อันนี้นะ
ฮัลโหล
เออใช่ใช่ใช่
ไหนครับ
แป๊บนึงพวกพี่ๆเขาเซ็ต
รอโปรก่อนนะครับรอโปรก่อนนะฮะ
โอเค
รอโปรสักครู่นะครับ
ครับ ครับ
แช่แดม รหัส
โอเค
นป
ลง TikTok เลย
1
นป 1
3
ลง TikTok เลยเอาเพจอย่างเดียว
363 บาท
63 บาท
กดลงเลยนะ
โอ้โห
อุ้ยอุ้ย
ประกอบไปด้วย
กดลงให้หน่อย
บอกลูกค้าหน่อยค่ะบอกว่าใน TikTok ไปดูในเพจ
อ่ะบอก
TikTok จะลงละเดี๋ยวขึ้นเพจ
ตอกตอกไปดู ตอกตอกจะลงแล้วไปดู
อ๋อ
ไปดูในเพจนุ๊กปายนะ
อ๋อโอเค
ครับผมฝาก FC นุ๊กปายทุก
เพจมาดามฟิน
ได้กดแชร์เพจ
ท่าน FC มาดามฟินทุกคนนะครับผม
ไปรวมที่นุกไปเพจเลยค่ะ
นี่ไงเขาแชร์ให้ใครที่ดูใน TikTok นะคะ
เดี๋ยวเราไปรวมกันที่เพจก็ได้ถ้าเกิดไม่เห็นเพจนุ๊กปายได้แชร์อยู่หน้าเพจอยู่นะครับ
ปิด
ครับผม
เดี๋ยวเข้าไปดูเพจเพราะว่าตอนนี้เดี๋ยวต๊อกต๊อกจะลงแล้ว
เดี๋ยวขอลงต้องก่อนแล้วก็ไปติดตามที่ใน
ต้องขอตัวก่อน
ได้ครับได้ครับไปกันเลยครับ
เพจนะครับผม Let's go.
ไปกัน วันนี้เรา ผมรหัส